ครับ สวัสดีครับ อยู่กับร้านวิถีเกษตรครับ วันนี้พามารีวิวหัวดูดน้ำมันหกหุนกับสี่หุนนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับผมดูใกล้ๆครับความใหญ่ ครับ เรามาดูน้ำมันครับแกลลอนนี่สองแกลลอนนี่เท่ากันครับ ขีดอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวผมเขย่าให้ดูครับ นี่ครับผม ผมเขย่าให้ดูครับ ครับอยู่นี่ครับอ่าก็คือน้ำมันเท่ากันนะครับ จะใช้หกหุนแล้วก็สี่หุนดูดครับ เดี๋ยวเขย่าพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมผมจับเวลาไปด้วยครับ โอเคครับ เอาสายจุ่มลงไปสุดก่อน มาดูตัว หัวดูสี่หุนกับหกหุนครับนี่ผม ยกให้ดูครับ เห็นทั้งสองหัวหรือเปล่าครับนี่มาอยู่ตรงมาอยู่ตรงกลางครับผม ให้ดูทั้งสองเลยครับ ความแรงระหว่าง หกหุนนี่ครับผมฝั่งนี้ แล้วก็สี่หุนครับอ่ะซูมไปใกล้หกหุนนะครับผม นี่ครับหกหุน ดูสี่หุนครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูระดับครับ โอ้โหนี่หมดแล้วครับผม นี่ครับเวลาสี่สิบเก้า ห้าสิบวิครับผมหมด ของหกหุนหมดครับ ส่วนสี่หุนนี่ครับ เนี่ยดูระดับก่อนนี่ครับเหลืออยู่ที่ห้าลิตรครับ หกหุนหมดที่ ห้าสิบวิ มาดูนี่ครับหมดครับ นี่ครับ มาดูสี่หุนครับ นี่หกหุนหมดเรียบร้อยครับนี่ครับ สี่หุนก็หมดครับ ใช้เวลาหนึ่งนาทีประมาณยี่สิบห้าวิครับผม ก็เกินกันประมาณสามสิบวิครับสำหรับน้ำมันประมาณสิบเจ็ดลิตรครับผม นี่ครับ นอกจากสายน้ำมันก็ขาย ทั้งล้อสูงแล้วก็ผานทำรุ่นด้วยครับผม